เป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องสำหรับกรณีที่เบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกมาประกาศสถานะหัวใจด้วยเพลงโสดมาก หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร ว่าตกลงแล้วยังรักกันเหมือนเดิมหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของเบสก็ได้มีการ unfollow ไอ จี ตงตง รวมถึงเรื่องราวมากมาย รวมทั้งมีการลบ ตงตงออกจากโลโก้ช่อง และทั้งสองคนก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางด้านของเบสรักวนีและตงตงกฤษกรก็ยังไม่มีใครที่ออกมาพูดในประเด็นนี้แต่อย่างใด กระทั่งทางด้านของสมรักคำสิงห์พ่อของฝ่ายหญิงก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวอย่างดุเดือดว่า สาเหตุการเลิกราของเบสกับตงตง พร้อมทั้งแฉเดือดจับได้เรื่องผู้หญิงและไม่แมน อีกทั้งยังเห็นคาตาง้างมือจะตบเบสอีกด้วย อีกทั้งตอนนี้สมรักยังได้บอกอีกว่าตงตงได้มาเก็บของที่อยู่ภายในบ้านออกไปแล้วด้วย แต่ล่าสุดก็มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีสาวรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ว่าแล้วสันจุดๆแก้ไม่ได้หรอก ทำใจเขาเป็นมาตั้งนานแล้ว หล่อแค่หน้า ซึ่งนั่นก็มีคนเข้ามาถามว่า รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเหรอคะ อันนี้ไม่ได้ประชดนะคะ ถามแบบจริงจังเลย โดยสาวรายดังกล่าวก็ได้มาตอบกลับด้วยว่านานแล้วค่ะ ก่อนเข้าวงการ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าตัวเธอเองไม่ใช่แฟนเก่า แค่เคยคุย หล่อแต่แบบเลี่ยลาดไม่ไหว เรียกได้ว่างานนี้แฉกันอย่างดูเดือด สับกันแบบเละเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นก็ต้องรอฟังจากปากของหนุ่มตงตงกันอีกครั้งจะดีกว่า แต่ขณะเดียวกันแฟนปัจจุบันของหนุ่มบอลซึ่งเป็นแฟนเก่าของเบสรักวนีก็ออกมาร่วมวงในการแฉ มีการซัดเบสกับพ่อสมรักเอาไว้ด้วย พร้อมทั้งบอกว่าเป็นเวรกรรม คนไม่ได้โม้ก็ยังคงโม้เหมือนเดิมโลกโซเชียลได้มีการแชร์โพสต์ของสาวที่ถูกระบุว่าเป็นแฟนคนปัจจุบันของหนุ่มบอล ซึ่งหนุ่มบอลก็เป็นแฟนเก่าของเบสที่มีการเลิกรากันไป ก่อนที่ทางสาวเบสจะมาคบกับหนุ่มตงตง ซึ่งสาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดลง ไอ จี Story พร้อมทั้งมีการแฉกับสาวเบส โดยระบุเอาไว้ว่า แฮชแท็กใน Twitter คือหมดคำจะพูดจริงๆ อะไรที่ตูจดไว้คือไม่ต้องใช้ละ ใครเปิดก่อนได้เปรียบจริงๆ ตั้งแต่ไอ้บอล ขอร้องเหอะเอาจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่บอลเคยคบกับคนคนหนึ่งมาได้เจ็ดปี นี่เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าบอลมาก่อน พูดแบบไม่อวยเลย เคยเชื่อกับคำพูดที่คนนั้นเคยลงในโซเชียล พอได้มาอยู่และรู้จักจริงๆ มันคนละแบบเลย เคยเชื่อกับคำพูดที่คนนั้นเคยลงโซเชียล พอได้มาอยู่และรู้จักจริงๆ มันคนละแบบจริงๆ คนไม่ได้โม้ก็ยังคงโม้เหมือนเดิมหมดคำจะพูด ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรม บอลที่เคยโดนทัวร์ลง ก็ถือซะว่าเป็นเวรกรรมชาติที่แล้วละกัน นี่นึกถึงตอนบอลโดนด่ายังสงสารอยู่เลย เมื่อไหร่โลกนี้จะเลิกฟังความข้างเดียว หรือเข้าข้างคนที่เปิดก่อน ที่ตอนนั้นบอกก็ move on ไว สามวันก็ move on ได้ ตอนนี้บอกเพิ่งเลิกไปเที่ยวสงกรานต์กับสาวแล้ว โอ้ยเหนื่อย คนเราหาความเท่าเทียมที่ผู้ชาย ตอนนั้นก็รู้ว่ามีแฟนแล้วก็ยังคุย ได้มาแบบไหนก็คืนแบบนั้น ปกติ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ